Okay right now on the court.
17-year pro is Guedpard out of Thailand.
ดราม่าไม่หยุดก็ตรงโอร์แลนโดขอ challenge เน็ตฟาวนี่แหละ ผลลัพธ์ก็คือพลิกเกม เกมนี้มีทุกอย่างเลย ถอดรหัสเกมรุก Setter ไทย เซตรหัส Y Code นักขุดผีดูดเลือดกู้จุดตาย และการท้าทายที่เปลี่ยนความสมดุลของเกม คุณจะได้เห็นว่าความดราม่า 1 วินาทีในเกมวอลเลย์บอลระดับโปรนั้น มันตัดสินผลแพ้ชนะยังไง ที่นี่ 168 Comment Channel สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comment Channel นะคะ หายหน้ากันไปนานค่ะ แต่วันนี้แอดมินกลับมาแล้วค่ะ วันนี้จะมานั่งวิเคราะห์กันนะคะ ว่าทำไม Orlando Valkyries ถึงชนะ San Diego Mojo ในการเปิดบ้านครั้งแรกของฤดูกาลค่ะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ 2 ที่เรียกว่าชนะติดกัน ชนะ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 26-24 25-16 23-25 และ 25-21 แต่ไม่ใช่การชนะแบบง่ายๆนะคะคุณผู้ชม อันนี้มันคือการชนะที่เรียกว่าเต็มไปด้วยบททดสอบและก็ความดราม่า เราจะมาเจาะลึกกัน 3 ประเด็นร้อนแรงในเกมนี้กันค่ะ เริ่มกันเลยนะ ประเด็นที่ 1 ก็คือเครื่องยนต์สัญชาติไทย ชมพู่ Setter มือหนึ่งของออร์แลนโด โอ้โห ชมพู่เนี่ยเรียกว่าคุมเกมยังไง ในเมื่อทีมโดนตีแย่งเซต 3 แบบขาดลอย และประเด็นที่ 2 ก็คือจุดชี้เป็นชี้ตายของเกมอยู่ที่เสิร์ฟหรือบล็อกทำไมเซต 2 ออร์แลนโดถึงถล่มขาดลอย แต่เซต 3 กลับรับไม่ได้ ประเด็นที่ 3 ค่ะ ทีมใหม่ไฟแรงอย่าง San Diego Mojo เนี่ยเขาให้บททดสอบอะไรกับแชมป์เก่าบ้าง และใครคือตัวแปรพิเศษที่เกือบทำให้เกมนี้พลิกเป็นไงคะ 3 ประเด็นร้อนแรงที่คุณผู้ชมต้องพลาดไม่ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือการประลองระหว่างความนิ่งและความกดดันที่เจอกับความจนตรอกและความกล้าที่จะเปลี่ยนค่ะ คุณผู้ชมคะ ในมุมมองของคุณผู้ชมเนี่ยปัจจัยอะไรที่ทำให้โอร์แลนโดเขาชนะเกมแบบนี้ได้ แม้ว่าจะต้องทำให้เรานั้นลุ้นกันทุกเซตเลยเนาะคอมเมนต์ความคิดเห็นกันมาได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เซต1นะคะ Orlando Valkyries ชนะ 26-24 เล่นยังไง ออร์แลนโดเปิดเกมด้วยการรุกที่แม่นยำไม่เสียง่ายออร์แลนโดเนี่ยนะทำคะแนนได้แบบเนียนๆไม่เสียเองฮันน่าแมดดอกตัวตบซ้ายคนนี้คือมือปืนสำคัญทำ6คะแนนจาก 11 ลูกโอ้โห และส่วนแคสบราวน์เนี่ยค่ะตัวบล็อกกลางโอ้โหเธอคนนี้รุกไวกำหนดจังหวะได้ดี ข้อที่2นะคะบทบาทของชมพู่เป็นผู้ควบคุมจังหวะหัวเรือชมพู่เนี่ยเรียกว่าจัดเกมรุกแบบว่า pin to pin ดีมากเลยคือสลับฟรีให้ตัวตบซ้ายขวากลางไม่เน้นจุดใดจุดหนึ่งทำให้บล็อกฝ่ายตรงข้ามอ่านเกมยากค่ะพร้อมกับดึงศักยภาพตัวตบออกมาเต็มที่การเซตให้แมดดอกในจังหวะที่บล็อกของทีมซานดิเอโกยังไม่ทันขึ้นบล็อกโอ้โห ทำให้เธอนั้นตบทะลุช่องว่างได้สบายเลยค่ะในจังหวะที่ทีมเนี่ยนะคะบอลแรกไม่ดีแต่ว่าชมพู่เนี่ยเขาเซตแม่นทั้งที่เป็นบอลแก้นะชมพู่สามารถเซตให้ตบแบบได้สบายเลยเรียกว่าเปลี่ยนสถานการณ์ การรุกที่ยากเนี่ยให้กลายเป็นรุกแบบง่ายๆได้โดยการวางบอลที่ลงตัวของชมพู่นี่แหละค่ะ จิตวิทยาในเกมเนี่ยนะเวลาที่ทีมมีปัญหาเนี่ยคุณผู้ชมโค้ชแอมมี่เนี่ยนะเขาจะเข้ามาคุยแล้วก็ให้กำลังใจชมพู่โดยเฉพาะเลยนะแสดงว่าชมพู่ของเราเนี่ยนะคะเป็นจุดศูนย์กลางของระบบรุกที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะข้อที่3อาวุธลับเสิร์ฟทำลายระบบรับ อันนี้นะคะทีมเสิร์ฟหนักแล้วก็เน้นจุดโดยเฉพาะนาตาลีฟอสเซอร์คนนี้นะคะคือตัวบล็อกกลางที่เรียกว่าเสิร์ฟ ace 2ลูกติดในเซตแรกอะค่ะการเสิร์ฟแรงและเน้นตำแหน่งทำให้ซานดิเอโกรับลูกแรกไม่ดีระบบรุกเลยติดขัดต้องเล่นแบบแก้ไขอยู่บ่อยครั้ง ข้อต่อมาก็คือจุดเปลี่ยนความนิ่งกับสถานการณ์คับขัน ทีมเป็นทีมแชมป์เก่า เวลาที่ตกเป็นรองเนี่ยก็จะมีอาการแบบว่ามีความตึงเครียดนะซึ่งมีความนิ่งกว่าจุดตัดสินใจคือช่วงที่ 23-24 อันเนี้ยเรียกว่าใช้ประสบการณ์กัดไม่ปล่อย <laughs> แล้วก็ได้แต้มสุดท้ายจากความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามก็คือซานดิเอโกนั้นตบออกค่ะ สรุปนะคะโอร์แลนโดชนะเพราะว่าเล่นฉลาดกว่าด้วยระบบและก็ทำพลาดน้อยกว่าโดยมีชมพู่ของเรานี่แหละค่ะที่เรียกว่าเป็นผู้กำกับวงออเคสตราชั้นดีเลยโอ้โหคุมจังหวะกระจายบอลอย่างนี้แล้วก็ดึงประสิทธิภาพจากนักตบในทีมทุกคนออกมาได้เต็มที่เลยค่ะเซตที่2ออร์แลนโดชนะ 25-16 สาเหตุที่ออร์แลนโดชนะขาดลอยเสิร์ฟเข้าโหมดถล่มคือหนักขึ้นไปอีกค่ะเซตนี้นะโอร์แลนโดเสิร์ฟหนักแล้วก็เข้าเป้ามากขึ้นโดยเฉพาะนาตาลีฟอสเซอร์ที่เรียกว่ายังเป็นเครื่องจักรเสิร์ฟ ace อีกนะเซตนี้ก็มี ace เพิ่มด้วยทำให้ซานดิเอโกเนี่ยค่ะรับบอลแรกมีปัญหาบ่อยมากจนระบบรุกเรียกว่าพังตั้งแต่ต้นเซตเลยค่ะคุณผู้ชม บล็อกปิดช่องโอร์แลนโดเริ่มอ่านทางรุกของซานดิเอโกออกแล้วโดยเฉพาะการบล็อกตัวตบหลักอย่างเกรซโรเบิร์กค่ะและมีมายาแทบบอนทำให้ซานดิเอโกตบโดนบล็อกหรือว่าต้องกลายเป็นตบเบาซึ่งถูกทีมโอร์แลนโดรับไว้ได้ง่ายค่ะบทบาทชมพู่ในเซตที่2คุณผู้ชมคะ เปลี่ยนแผนรุกตามสถานการณ์หลังจากเห็นว่าซานดิเอโกเนี่ยเขาเริ่มอ่านทางตบบอลเร็วในกลางเซตได้เนี่ยนะชมพู่เริ่มเพิ่มการเซตสไลด์ให้กับแคสบาวมากขึ้นซึ่งเป็นจังหวะรุกที่ทำได้ยากแต่ได้แต้มชัวร์ค่ะ คุมจังหวะเกมไม่ให้หลุด แม้ทีมจะนำอยู่นะ ชมพู่ก็ไม่เลือกเล่นเสี่ยงค่ะคุณผู้ชม ยังคงเรียกว่ากระจายบอลให้ตัวตบหลักอย่างแมดดอกแวนเดอร์ไวท์บราวน์นะคะ สลับกันอย่างมีประสิทธิภาพ คือเรียกว่าไม่ยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่งเลย การเซตของชมพู่ในเซตนี้เนี่ยยังช่วยซ่อนจุดอ่อนของทีม เวลาที่รับเสิร์ฟไม่ดี ชมพู่ของเราเนี่ยค่ะสามารถที่จะเซตจังหวะบอลแก้ให้ตัวตบยังเล่นได้ ซึ่งเห็นได้จากการที่แมทบอกเนี่ยนะคะ เขายังตบได้คะแนนแม้ว่าทีมยังอยู่ในระบบรุกยากค่ะ จุดอ่อนของ San Diego Mojo ที่โอร์แลนโดฉกฉวยโอกาส คุณผู้ชมคะ รับเสิร์ฟพังเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลย รับลูกแรกไม่ดีทำให้ Setter อย่างเมเร่มอนเซเลสเนี่ยค่ะต้องวิ่งแก้ไขบ่อยครั้ง แล้วก็ตบออกมาแบบไม่มีพลัง ลุกซ้ำที่เดิมซานดิเอโกยังพยายามตบให้ผ่านบล็อกโอร์แลนโดทั้งที่พร้อมรออยู่แล้ว โดยไม่เปลี่ยนแผนมากพอ เสียฟรีในจังหวะครั้งสำคัญ หลังจากแต้มห่างทีมเริ่มเร่งเล่น แล้วก็ทำผิดพลาดเองเพิ่มขึ้นค่ะ สรุปเซตที่ 2 นี้นะคะ เอาแบบว่าความคิดเห็นของแอดมินนะ โอร์แลนโดชนะเพราะว่ายกระดับความดุขึ้นอีกขั้น ทั้งจากเสิร์ฟทำลายล้าง การบล็อกที่อ่านเกมออก และระบบรุกที่คล่องตัว ชมพู่ค่ะยังคงคุมจังหวะไม่ให้ทีมประมาทแม้ว่านำอยู่แล้ว เซตที่ 3 San Diego Mojo ชนะ 26-24 ทำไมซานดิเอโกถึงพลิกกลับมาได้ในเซตนี้ คุณผู้ชมคือตัวเปลี่ยนเกม โค้ชอาลิเซียเนี่ยนะคะเขาปล่อยตัวคูบิกนักตบดาวรุ่ง ออกมาตั้งแต่ต้นเซตคูบิกตบหนักแล้วก็ฉลาดเธอเนี่ยตบได้ 6 คะแนนจาก 17 ลูกในเซตนี้ ช่วยกระจายเป้ารุกแล้วก็ลดภาระของเกสโรเบิร์กลงอย่างมากเลย โมโจตั้งหลักรับเสิร์ฟของโอร์แลนโดได้ดีขึ้น ระบบลุกกลับมาทำได้ดีขึ้นลิเบโร่ของโมโจเรียกว่ารับดุเหมือนผีเสื้อ เธอคนนี้เป็นหัวใจรับที่ทำให้ซานดิเอโกลุยได้ในหลายคะแนนที่แทบจะหมดหวังแล้วนะ การรับของเธอคือตัวยื้อเกมที่สำคัญมากค่ะ โอร์แลนโดผ่อนลงแล้วก็เริ่มพลาด หลังจากนำมา2เซตทีมดูจะมีความมั่นใจเกินไป การเสิร์ฟเริ่มผิดมากขึ้น การบล็อกเริ่มอ่านทางไม่ทัน โดยเฉพาะเมื่อซานดิเอโกเปลี่ยนจังหวะรุกบ่อยขึ้น บทบาทชมพู่ในเซตที่ 3 โอร์แลนโดเริ่มเสียจังหวะเพราะว่าซานดิเอโกเขารับดีขึ้น แล้วก็ตบกลับมาดุค่ะ ชมพู่ต้องพยายามรักษาจังหวะรุก แต่บางครั้งเนี่ยนะทีมรับไม่ดีทำให้ชมพู่ต้องถูกเปลี่ยนออกบ่อยขึ้น การรับของซานดิเอโกในเซตนี้ดีมากเลยอ่ะ บางครั้งนะก็รับลูกยากๆจากบราวน์ได้อะค่ะคุณผู้ชมคะ เซต 4 โอร์แลนโดชนะ 25-22 ปิดเกมแบบแชมป์เก่าทำไมออร์แลนโดถึงชนะในเซตที่ 4 ตื่นจากความประมาทหลังจากแพ้เซต 3 โอร์แลนโดก็กลับมาโฟกัสเต็มที่ในเซตที่ 4 นี่ค่ะ โดยเฉพาะการบล็อกที่กลับมาดุแล้วก็แม่นยำอีกครั้ง อาวุธยังทำงานสำหรับแมดดอกเนี่ยนะคะ ยังคงเป็นตัวทำคะแนนหลักที่เชื่อถือได้ และก็บราวน์ก็ยังเป็นทางเลือกที่แน่นอนในแดนกลางค่ะ ชนะด้วยความนิ่งในช่วงคะแนนตึงเครียดช่วงระหว่าง 22 ต่อ 22 เนี่ยค่ะ โอร์แลนโดทำพลาดน้อยกว่า และตัดสินใจได้เฉียบขาดกว่า แต้มสุดท้ายมาจากการเล่นที่มั่นใจของอเบอร์คอบี้ การมีตัวสำรองที่ดีกว่า ออร์แลนโดมีตัวเลือกเปลี่ยนตัวได้แบบหลากหลาย แล้วก็มีประสบการณ์สูง ดังนั้นก็เลยช่วยรักษาความสดของเกมรุกได้ค่ะ บทบาทของชมพู่ในเซตที่ 4 ชมพู่เรียกว่าคุมสติแล้วก็จังหวะมีความเสถียรมากเลย ในเซตสุดท้ายที่คะแนนเนี่ยมีความสูสีกันเนี่ยนะ ชมพู่คือผู้ที่คุมจังหวะและก็ความนิ่งของทีม เธอไม่เร่งแบบเซตเสี่ยงค่ะ ยังคงกระจายบอลให้กับทางเลือกที่ชัวร์ที่สุดในสถานการณ์นั้นๆ เป็นแกนกลางของทีมรับแรงกดดัน การเป็น Setter ในจังหวะแดงฉานของเซตที่ 4 แบบนี้เนี่ยเรียกว่าต้องรับแรงกดดันมหาศาลเลยนะจากคู่แข่ง ประสบการณ์ 17 ปีของชมพู่ อันนี้ย้ำนะคะว่าผู้บรรยายก็พูดอย่างนี้จริงๆ ช่วยให้ทีมนั้นไม่รวนและเล่นตามแผนที่วางไว้จนจบเกม สรุปนะคะเซตที่ 4 และเกมนี้แบบว่าในมุมมองของแอดมินนะ โอร์แลนโดชนะเพราะว่าความเป็นทีมแชมป์ที่พร้อมรับความกดดันได้ดี แม้ว่าจะแพ้ในเซตที่ 3 แต่ว่าพวกเธอเนี่ยค่ะแก้ไขจุดอ่อนนั่นก็คือการบล็อก แล้วก็มีชมพู่ของเราเนี่ยที่เป็น ผู้เล่นที่เชื่อมเกมรุกที่เชื่อถือได้ตลอดทั้ง 4 เซตเลย ภาพรวมทั้งเกมนะคะ คือ San Diego Mojo เนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็มีอนาคตมาก สู้ได้ทุกเซตแสดงให้เห็นว่าพวกเธอจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในลีกนี้ Orlando Valkyries เป็นทีมที่ประสบการณ์สูง ระบบแน่นกว่า แล้วก็มี Setter ระดับ master อย่างชมพู่ ที่เรียกว่ารู้จังหวะ จะเร่งจะชะลอจะปล่อยอาวุธไหนในเวลาไหน นั่นคือความแตกต่างที่ทำให้พวกเธอชนะในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจบคลิปเช่นเคยขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ที่เอ็นดูช่องนี้ และก็เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกัน ถ้าชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้จะมีเรื่องเด็ดๆ มาเล่าให้ฟังอีกค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปละ สวัสดีค่ะ